ตั้งใจกรีดว่ะ
จะไปให้สิบล้อทับที่เบนเนี่ย
ครับก็รอเรือที่พี่น้องเฝ้า รอกันครับไม่แน่ใจว่าทำไมธิดาสองธิดาลีลาซะเหลือเกินครับ
โอ้โห
อ๋อมาแล้วขออนุญาตกราบขออภัยฮะเงยหน้าเห็นพอดีครับธิดาโพเงินกับธิดาสว่างราชสวปลาวครับในขณะนี้เข้า
เข้าพอดี
เทียบทุ่นแล้ว เทพบุตรกับเทพนรงค์เตรียมเลยครับ เทพนรงค์กับเทพบุตรหอคำเตรียมครับ
คู่ชิงชนะเลิศชิงถ้วยพระราชทานครับตั้งอกตั้งใจให้ดี
ขอบคุณเกียงเดชรัตน์ขอบคุณเศรษฐีเรือทองครับไปแล้วครับ
ขอบคุณเอกชัยนาวา
ขอบคุณทีมงาน
เทพธรรมรัตน์
ใช่
หลังจากที่เทพนรงค์ กับเทพบุตรหอคำได้คู่ชิงแชมป์เรียบร้อย ผลเรียบร้อยนั้นนะครับให้เทพธรรมรัตน์กับเทพเศรษฐีเรือทองเข้าเลยนะครับ
คู่นี้เป็นการพายชิงที่สาม เรือยาวยี่สิบห้าฝีพายประเภทกอ อกหักรักน้องพรมาด้วยกันทั้งคู่ หลังจากที่จะตะเกียกตะกายขึ้นไปชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพ ปรากฏว่าโดนครับโดนโดนมาด้วยกันทั้งคู่อีกลำหนึ่งก็โดนเทพนรงค์สอยล่วงอีกลำหนึ่งก็โดนเทพพบุตรหอคำสอยล่วงมาเหมือนกันก็จึงว่ามาพายกันในประเภทชิงที่สามดูสิว่ารางวีรางวัลนั้นจะหอบกลับไปในเขตสปป.ลาวทั้งคู่ได้แน่นอนครับ
ดูสิว่าพี่ขวัญ
ครับผม
ข่าวเขาว่าจะเป็นเงินฝั่งทางนู้นแล้วไม่รู้กี่กระสอบปุ๋ยเลยอ๋อ โม
ดูพี่น้องชาวเรือครับร่องน้ำแดงฝั่งกระโน้นใส่เสื้อสีต้องอ่อนจาเมก้าที่บอกว่าพ่อใหญ่บอกรากเรือมาเมื่อเช้าเลิกงามยามไม่ค่อยดียางแตกบอกว่าอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งกระโน้นในน้ำธิดาโพเงินธิดาโพเงินอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งกระโน้นเจอกับเรือร่องน้ำน้ำเงินฝั่งนี้ธิดาสว่างราชบอกไม่กลัวสักไม่กลัวสีไม่กลัวบารมีดีนะไม่มีเจ้าพ่อคำหงตรงเนี้ยเมื่อปีที่แล้วมาบอกว่าปีนี้เรือพังมาไม่ได้ดูซิว่าใครอยู่ใครไปในเมื่อร่องน้ำน้ำเงินไล่แรงแสงกี้ธิดาสว่างราชภายและจะแสงขึ้นมาแต่ว่าธิดาโพเงินทำท่าจะเหลื่อมล้ำเล็กน้อยธิดาโพเงินทำท่าจะเหลื่อมล้ำเล็กน้อยที่แน่ๆรางวัลนายกอัมพรไปอยู่สปป.ลาวแน่นอน
เอาละเว้ยเพราะว่าเรือทั้งคู่บอกว่าเป็นพี่น้องชาวสปลาวเรือกันทั้งคู่ล่องน้ำแดงเรือดีมีคำนำหน้าธิดาโพเงินบอกว่าอยากแตกตั้งแต่เช้าแต่ไม่เป็นไรครับแต่หัวใจไม่เคยสลายล่องน้ำแดงเรือดีมีคำนำหน้าว่าธิดาโพเงินเจอกับธิดาสว่างราชก็ไม่ยันไม่ยอไม่ท้อไม่แท้พยายามเปิดไปไปต่างคนต่างซัดต่างคนต่างบนต่างคนตะเบียดมาบอกว่าพ่อแม่ สปลาวบอกว่าให้มาอะไรใส่กันเต็มพิกัดบอกว่าสุดแรงเกินร้อยแต่ว่าถ้าเป็นรถต้องพุทธลบคนตลาดถ้าเป็นเรือต้องน้ำกระจุยกระจายแตกเป็นฟองไฟฟอดล่องน้ำแดงเรือดีบอกว่าธิดาโพเงินจะพายแรงแซงในที่รับต่อไปเมื่อธิดาบอกว่าธิดาสว่างลาดไปที่มาวานอนบอกว่าจะหนีไปไหนถ้าหนีไม่ได้จะใช้จะดื้อ
เอาละโว้ยสปปลาวด้วยกันทั้งคู่ในขณะนี้ธงลาวโบกสะบัดธงสีแดงโบกสะบัดมาสองร้อยยี่สิบเมตรสุดท้ายในขณะเดียวกันทั้งคู่ดูทั่วไปเรือลาวด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ธิดาด้วยกันทั้งคู่ระหว่างธิดาโพเงินฝั่งทางนู้นใส่เสื้อสีเขียวจะไม่กล้าเอาธิดาสว่างราชธิดาสว่างราชร่องน้ำแดงร่องน้ำเงินอยู่ฝั่งนี้หมายเลขหนึ่งเอาไว้สัตว์อันกับหมายเลขสองดูทั่วธิดาโพเงินหมายเลขสองตีแรงแซงนำมาเล็กน้อยแซงนำมาเล็กน้อยจะหมดไม่หมดหมดไปหมดเลยขับแล้วเว้ยธิดาสว่างราชเริ่มไม่ขับอุ้ยเริ่มไม่ขับจะตามทันไม่ทันประมาณร้อยเมตรสุดท้าย
ร้อยเมตรสุดท้ายธิดาโพเงินนั้นจะวิ่งเข้าเส้นชัยได้ตลอดหรือไม่ในเมื่อธิดาสว่างราชล่องน้ำน้ำเงินไล่บทไล่บี้ไล่บทไล่บี้พยายามจะตีเสมอเอาละไว้ธิดาโพเงินอย่ายุบอย่ายุบไปเห็นถ้ายุบไปเห็นถ้ายุบไปเห็นธิดาสว่างราชตะคบแน่ธิดาสว่างราชไล่บี้แล้วธิดาสว่างราชไล่บี้ธิดาโพเงินธิดาโพเงินแล้ว
ว้าแล้วประมาณหกสิบเมตรตัวท้ายไอ้ชายชุดดำเริ่มจะเคาะในน้ำธิดาสว่างราชบอกว่าผายแหลงแสงบี้จะวางคนทางผายธิดาโพเงินธิดาโพเงินบอกว่าสบายสบายแล้วก็พุ่งพลู
เข้า
เส้นชัย แม่ ตัดสิน
กระผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้เรือที่อยู่ในร่องน้ำแดงครับธิดาโพเงินครับเป็นฝ่ายชนะไป ก็ได้รางวัลระดับที่สามนะครับของประเภทเรือยาวไม่เกินยี่สิบห้าฝีพายประเภท กอไปครอง
ครับคู่ ต่อไปครับ เทพนรงค์ เทพนรงค์ล่องน้ำที่หนึ่งล่องน้ำน้ำเงิน